ซีรีส์วางแผนเกษียณสุขนะครับ หัวข้อ topic วันนี้มีคนแชร์ความคิดความเห็นมาว่า เขาไม่แนะนำให้จำนองบ้านนะครับ หมายถึงคลิปตัว คลิปตัวที่ทำ reverse mortgage นะครับ คนนี้บอกไม่แนะนำให้จำนองบ้านมีเงิน หกพัน กว่าบาทเงินจากบำนาญนะจัดสรรให้ดีๆก็พออยู่พอกินดีกว่าไม่มีที่อยู่อ่ะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทุกๆความคิดความเห็นเนี่ยผมจะพยายามเอามานะครับเอามาเป็น ทำคลิปวิดีโอแชร์นะคนจะได้เห็นกันเยอะๆนะครับมาแชร์กัน จะได้เป็นแนวคิดให้กับคนอื่นๆที่เตรียมตัวเกษียณหรือกำลังเกษียณลองเอาไอเดียนั้นไปฉุกคิดไปปรับประยุกต์ใช้ไม่ได้บอกนะว่าไอเดียนั้นดีไม่ดีย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแม้กระทั่งการ reverse mortgage ก็ไม่ได้บอกว่ามันดีหรือเหมาะกับทุกคนมันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนแล้วก็ไม่ได้ดีพร้อมเสมอแล้วก็ตัว reverse mortgage มันมันชี้ชัดอยู่แล้วนะครับเราบอกไปเลยนะในคลิปนั้นอยู่แล้วว่ามันเป็นการเนี่ยเอาไปขอเงินกู้อะนะครับแล้วเขาให้มาแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ คนนี้แชร์มานะครับจากคลิปวิดีโอนี้แหละเพราะว่าหลายคนให้ความคิดความเห็นคลิปวิดีโอนี้ค่อนข้างเยอะคนนี้แชร์มาว่าเขาไม่แนะนำจำนองบ้านขายบ้านนะจะกลายเป็นคนเร่ร่อนไร้ที่อยู่เอาได้ชีวิตมีแค่ปัจจัยสี่ก็อยู่ได้นะครับหนึ่งมีบ้านอยู่ดูแลให้สะอาดเรียบร้อยบ้านจะได้น่าอยู่ไม่ผุพัง สอง ทำอาหารกินเองจะได้ประหยัด สาม ค่ารักษาพยาบาลก็ใช้ตัวสิทธิ์บัตรทองซึ่งเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของประชาชนชาวไทยเรา สี่ เสื้อผ้าเครื่องนอน ผ้าห่มเสื้อกันหนาวก็ต้องเตรียมเอาไว้แล้วก็ลองจดบัญชีค่าใช้จ่ายจัดสรรงบประมาณการใช้เงินถูก เงินเกือบ หกพัน บาทนะความหมายคือเงินไอตัวบำนาญบวกกับเงินคนแก่นะเกือบ หกพัน บาทเนี่ยพออยู่พอกินดีกว่าไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กินถ้ามีบ้านหลังที่สองทำตามคลิปก็น่าสนใจย้ำก็ควรเป็นบ้านหลังที่สองนะครับก็อ่าเนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดไอเดียที่น่าสนใจแล้วก็ผมก็เอามาแชร์ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ทุกคลิปวิดีโอไม่จำเป็นจะต้องเห็นด้วยกับที่ผมพูดนะเพราะว่าทุกคน ไม่เห็นด้วย นะครับหรือเห็นด้วยมันย่อมเป็นเรื่องปกตินะครับความคิดความเห็นนะครับหรือไอเดียต่างๆล้วนไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะและล้วนไม่ใช่ไอเดียที่ดีไปจนสุด นะครับหรือที่แย่ไปจนสุดหรอกมันขึ้นอยู่กับเฉพาะสถานการณ์แล้วก็แต่ละคนเอง นะครับเพราะนั้นแต่ละคนก็ลองแชร์กันเข้ามาจะได้มีไอเดียเพิ่มเยอะๆนะไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรแชร์กันเข้ามาได้เลยนะขอให้สุภาพนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะหยิบยกเอามา ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆนะครับลองฟังดูนะลองฟังดูนะผ่านผมเนี่ยแหละเดี๋ยวผมเอามาคอมเมนต์เนี่ยแหละมาติดแล้วก็พูดให้ฟัง นะครับ อ่าก็น่าสนใจนะ คือ หกพัน เนี่ยสำหรับผมถ้าสำหรับแอดมินนะ หกพัน ในตอนที่แอดมินเกษียณเนี่ย เอาจริงๆคืออาจจะไม่พอ เนื่องจากว่าแอดมินมีการซื้อตัว ประกันสุขภาพเอาไว้นะซึ่งมันคุ้มครองยัน แปดสิบอะ ซึ่งแสดงว่าเราต้องส่งประกันสุขภาพอยู่ แม้จะ มีบำแม้จะ เกษียณแล้วแล้วก็มีบำนาญแล้วนะครับคือเงินแอดมินแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแอดมินเนี่ยมันไม่พอที่จะส่งประกันสุขภาพแน่นอนเพราะประกันสุขภาพตอนอายุห้าสิบห้าเนี่ยน่าจะแพงอยู่ นะครับน่าจะแพงอยู่นะปีหนึ่งก็ณตอนนั้นก็น่าจะ สี่ห้าหมื่นอ่ะปีหนึ่งเพราะนั้นไอ้ หกพัน ต่อเดือนสำหรับแอดมินไม่พอ ก็ต้องหาทาง นะเพิ่มรายได้ทางอื่นหรือเก็บเงินเตรียมพร้อมเอาไว้ นะครับแต่ละคนลองแชร์กันมาหน่อยว่ามี หกพัน บาท นะครับ พออยู่พอกินหรือเปล่านะลองแชร์กันเข้ามานะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมดสามส่วนด้านบนนะครับส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปสที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับหรือสี่สิบนะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับมาตรา สามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ